เทคนิคการอ่านหนังสือฉบับครูตุ๊ดนะ อารมณ์เหมือนจะคัดเราไปจักรวาลนั่นเองนะคะ เกณฑ์ในปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ ก็คือ ห้าร้อย คะแนนนะคะเพื่อนๆวางเป้าหมายชัดเจนเลยค่ะ Hi Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nanzinable นะคะ อยู่กับนันนี่ใน Follow Me ตามติดชีวิตตุ๊ดนะคะ ซึ่งคลิปวันนี้นะคะนันนี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะมาทำตามสัญญานะคะ ก็คือมารีวิวการสอบ หรือว่ารีวิวการอ่านหนังสือสอบครูผู้ช่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็จะได้รับชมกันในคลิปนี้เลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าเทคนิคการอ่านหนังสือของตนเองนะคะ ว่าตลอดระยะเวลา หก เดือนหลังจากที่นันนี่เรียนจบเนี่ยนันนี่เริ่มอ่านหนังสือยังไง แบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไง มีเทคนิคการจำแบบไหน หรือว่าทำสรุปอย่างไรให้เป็นความเข้าใจของตัวเองแบบไหนอะไรเงี้ยก็จะมาพูดให้ฟังกันในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับนันนี่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มไปดูคลิปกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นของการอ่านหนังสือของนันนี่นะคะ ก็คือนันนี่เนี่ยจะได้รับหนังสือมาจากพี่ๆนะคะ ก็คือตอนนั้นก็คือตอนที่เรายังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ย เราก็จะไปขอหนังสือพี่ๆที่เขาสอบติดมา อันนี้อาจจะเป็นเคล็ดหรือไม่เป็นเคล็ดก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคือเราก็ไปขอหนังสือของพี่ๆเขามานะคะ ก็เอามาอ่านเอามาทำความเข้าใจก่อนในลำดับแรกนะคะ ว่าเนื้อหาส่วนต่างๆเนี่ยมันแบ่งออกเป็นยังไงบ้าง มาดูว่าเกณฑ์ปีที่เราจะสอบเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็เอามา list ว่าภาคกนี้ ภาคขอนี้ ภาคนี้เราจะควรที่จะทำคะแนนอยู่ในระดับไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการศึกษาก็ศึกษาเกณฑ์กันไปนะคะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันนะคะว่าเกณฑ์ของแต่ละภาคแต่ละส่วนเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็นันนี่จะไม่ขอพูดเยอะนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะคะว่านันนี่เนี่ยเริ่มต้นการอ่านหนังสือแบบไหนนะคะ ก็คือตอนแรกๆเนี่ยนันนี่อ่านใช่ไหมคะนันนี่อ่านก็จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะงงหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของการสอบของเราด้วย เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแบบไหน ก็จะอ่านแบบผิดแบบถูก มันก็ลองผิดลองถูกกันไปนะคะ จนว่าจนกระทั่งมาพบ การอ่านในวิธีของตัวเองนะคะ ก็คือนันนี่เนี่ยจะแบ่งการอ่านออกเป็นสามรอบนะคะ ก็คือสามรอบสาม สามส่วนในการอ่าน สามครั้งในการอ่านเนี่ย นันนี่ก็จะแบ่งส่วนครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งก็คือนันนี่ก็จะอ่านรวมๆก่อนว่าเนื้อหาในส่วนที่เราจะอ่านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็พอครั้งที่สองนันนี่ก็จะมาอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่ง และครั้งที่สามนันนี่ก็จะมาสรุปซ้ำว่าเออตรงนี้เราอ่านไปแล้วนะ ตรงนี้ข้อความสำคัญอยู่ตรงนี้นะ ส่วนสำคัญอะไรเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็จะมาไฮไลท์กันในรอบที่สามนะคะ หลังจากนั้นนะคะนันนี่ก็จะเอาทั้งสามรอบที่นันนี่อ่านเนี่ยมาสรุปเป็นหนึ่งเล่มตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ ก็ใช้สีนู่นใช้สีนั่นใช้การ์ตูนนู่นการ์ตูนนี่การ์ตูนนั่นก็มา จดเป็นสรุปของตัวเองเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ให้เป็นภาษาที่เราสามารถเข้าใจแล้วก็เข้าถึงตัวเนื้อหาได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าบางทีเราอ่านจากหนังสือเนี่ยเราไม่เข้าใจแต่ว่าพอเราเอามาขมวดเป็นภาษาของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราจำง่ายมากขึ้นนะคะอันนี้คือเทคนิควิธีการอ่านหนังสือของนันนี่นะคะนันนี่จะแบ่งออกเป็นสามครั้งนะคะสามรอบนะคะก็คือครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือภาพรวมก่อนครั้งที่สองอ่านซ้ำอีกรอบและครั้งที่สามมาไฮไลท์อ่านเสร็จปุ๊บสามรอบเหมือนที่นันนี่บอกไปนะคะนันนี่ก็จะเอามาสรุปเป็นหนึ่งเล่มในกระดาษหรือว่าในสมุดอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อที่จะเราไม่ต้องไปเปิดอ่านจากตัวเล่มใหญ่อีกแล้วแล้วก็เอาเอาสรุปนี่แหละค่ะมาอ่าน การแบ่งเวลาการแบ่งเวลาจะแบ่งยังไงได้บ้างนะคะก็คืออ่านันนี่เนี่ยทำตารางไว้นะคะตารางเวลานะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นันนี่วางไว้นะคะก็คือตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะคะนันนี่ก็จะมานั่งอ่านหนังสือทุกวันนะคะบางวันก็ถ้าเกิดวันไหนที่เราแบบไม่ไหวเราก็จะหยุดพักเราจะไม่ฝืนตัวเองนะคะบางวันก็แบบเหมือนอ่านตั้งแต่แปดโมงเช้าเรื่องแต่อ่านเรื่องเดียวนะคะก็คืออ่านไปเรื่อยๆอ่านจนกว่าเราจะเข้าใจแต่ว่าก็คือจะไม่ข้ามเรื่องที่นันนี่บอกนะคะก็อ่านไปนะคะอ่านเรื่อยๆอ่านจนกว่าจะจำอ่านจนกว่าจะนึกภาพออกก็ซ้ำไปซ้ำมานะคะส่วนระยะเวลานะคะก็คือที่นันนี่อ่านจริงๆนะคะก็ตั้งแต่หลังเรียนจบนะคะก็ช่วงนั้นก็จบช่วงมีนาเมษานะคะก็สอบสอบประมาณสิงหากันยาเนาะก็อยู่ในช่วงระยะเวลาทั้งหมดในการอ่านหนังสือของนันนี่นะคะก็คือหกเดือนหลังจากที่ฝึกสอนฝึกสอนจบก็อ่านหนังสือมาโดยตลอดนะคะเดี๋ยวนันนี่จะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าข้างฝาบ้านของนันนี่เนี่ยก็จะมีแบบพวก โพสต์อิทโพสต์ติดต่างๆเยอะมากมายเลยนะคะก็จนจนแบบว่าเราอ่านจนแบบว่าน้องน้องชายบอกว่าเออพักบ้างก็ได้อะไรเงี้ยจะแบบอ่านอะไรขนาดนั้น ซึ่งอยากจะบอกว่าตารางการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็มีมันก็ดีนะคะแต่ว่าก็คือเราอะทำได้ไม่ไม่ตรงตามตารางหรอกแต่ว่าแค่แค่ให้มันเป็นไกด์ไลน์ว่าช่วงนี้เราจะอ่านเรื่องนี้ช่วงนั้นเราจะอ่านเรื่องนั้นนะคะเราก็เราก็จะแบบไม่หลงไม่ไม่ข้ามเรื่องไปนู่นนี่นั่นมากมายนะคะเราก็จะแบบว่าเออเอาจับจับต้นชนปลายได้ถูกว่าเราจะอ่านเรื่องไหนก่อนเราจะเริ่มจากเรื่องไหนโดยเรื่องที่นันนี่เริ่มนะคะนันนี่จะเริ่มในเรื่องของกฎหมายการศึกษาก่อนเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้องจำสิ่งที่เราจะต้องแบบเอาไปใช้ในข้อในห้องสอบจริงๆซึ่งมันก็จะเจอข้อสอบที่ตายตัวมากแต่ว่าปีนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบที่ไม่ได้ตายตัวอย่างเช่นปีก่อนๆนะคะก็จะมีการประยุกต์สถานการณ์จำลองมาให้เราแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์ว่าตรงกับกฎหมายนี้นะตรงกับอันนี้นะคะก็อันนี้แหละก็คือเป็นเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ได้เจอในห้องสอบในวันนั้นนะ ส่วนเรื่องการอ่านนะคะนันนี่นี่นะคะก็จะไม่ข้ามเรื่องนะคะก็คือนันนี่เนี่ยจะอ่านจบเป็นเรื่องๆไปนะคะอย่างเช่นเหมือนเรื่องของพวกกฎหมายพวกจรรยาบรรณวิชาชีพอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้อ่านรวมแบบนั้นเลยเราก็จะอ่านเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปนะคะเพราะว่าเราตัวนันนี่เองน่ะไม่สามารถอ่านที่จะแบบอ่านรวมๆกันมากเยอะขนาดนั้นได้นะคะเพราะว่าเราอาจจะเกิดการสับสนเองแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะอ่านวิชานี้เสร็จปุ๊บอ่านวิชาอื่นได้เนี่ยเราก็ทำไปเลยนะคะแต่ว่าตัวนันนี่น่ะก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เราก็จะต้องแบบอ่านอ่านเป็นทีละเรื่องทีละ step ไปนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนันนี่ก็จะอ่านตามเกณฑ์ที่เขาเขียนมาเลยว่าเราจะต้องสอบวิชาอะไรบ้างโดยที่โดยที่เราจะต้องเลือกคะแนนนี่จะจะเลือกเรื่องที่ยากก่อนเพราะว่ามันมันจะมันจะใช้เวลานานในการที่เราจะเข้าใจเนื้อเนื้อหานั้นๆนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวที่นี่ทำมานะคะ ประสบการณ์วันสอบนะคะก็ก็เดินทางนะคะไปสอบที่จังหวัดลพบุรีนะคะวันแรกเนี่ยเดินทางด้วยรถไฟนะคะก็เดินทางจากใต้ขึ้นขึ้นมาหัวลำโพงแล้วก็นั่งจากหัวลำโพงไปต่อที่ลพบุรีซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่โคตรนานมากเป็นอะไรที่แบบอืมเมื่อยมากคือแบบ มันไกลมากค่ะกว่าที่เราจะถึงจังหวัดลพบุรีคือมันใช้เวลาแบบครึ่งค่อนคือแบบวันหนึ่งเต็มๆอะค่ะกว่าจะถึงลพบุรีนะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็รอบที่สองเนี่ยนันนี่ก็ไปเครื่องเลยค่ะก็คือระยะเวลาหรือว่าค่าเครื่องมันก็พอๆกันเราก็แบบบินเลยดีกว่ามันก็จะเร็วกว่ารอบที่สองนะคะรอบที่สองก็จะเป็นเรื่องของการสอบและก็ วันนั้นก็รู้สึกแบบ คนแต่ละคนอื่นเขาก็แบบมีความเก่งอะนะคะก็คือแบบ เออเขาก็ติวกันเราก็แบบก็จะไปนั่งเงียบๆแล้วก็จะแบบอ่านของเราไปในสิ่งที่เราจดมาเนี่ยแล้วก็เอามานั่งอ่านเอามานั่งนู่นนี่นั่นก็คือไม่คุยกับใครเลยก็คือแบบเงียบมากก็ก็จะคุยก็มีแค่พี่สาวกับเพื่อนของพี่สาวที่ไปเป็นเพื่อนกับเราวันนั้นนะคะก็ก็จะเออเราก็นั่งคุยกันแค่นั้นแล้วก็แล้วก็ไม่ได้โม้ไม่ได้เมาส์มอยหรือไม่ได้อะไรกับใครเลยก็แค่นั้นก็พอแบบเหมือนเสร็จพักช่วงนะคะเราก็จะมานอนอ่านหนังสือมานอนทบทวนมาก็มาอยู่ที่ลานลานลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนที่เราไปสอบนะคะเราก็มานั่งดูเนื้อหามานอนดูเนื้อหาซึ่งระยะเวลาในการแบบพักเนี่ยมันแค่แป๊บเดียวมากเราก็แบบฟึบฟึบฟึบแบบมันเร็วรวดเร็วจริงๆนะคะเราก็แล้วก็เข้าห้องไปสอบต่อนะคะ ก็ส่วนวันวันที่สัมภาษณ์คณะกรรมการเนี่ยนอกจากที่จะให้ความร่วมมือกับเราแล้วนะคะเขาก็มีแบบรูปแบบของการจำลองเป็นเด็กในรูปแบบต่างๆนะคะก็จะมีทั้งเด็กเรียนเด็กที่ สุดกวนกวนโอยเด็กที่จะพยายามที่จะพาให้เราออกนอกแผนการสอนอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ตรงเนี้ยนะคะเขาก็จะมาน่าจะมาประมาณมาวัดเราว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือว่าจะสามารถที่จะเก็บเด็กอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ที่นันนี่โดนอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนว่าด้วยด้วยความที่เราเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็คือเป็นตุ๊ดนะคะก็คือเป็นเพศอย่างเงี้ยนะคะก็ จะทำยังไงให้เด็กยอมรับหรือว่าจะยังไงแบบไหนนะคะก็ก็โดนคำถามนี้มาแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าตอบได้เต็มที่มากเพราะว่าก็ก็ก็คือไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะคะวันสอนก็โอเคกรรมการเขาก็น่ารักยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้อันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะคะเพราะว่าสมัยนี้นะนี่คิดว่าเขาเปิดกว้างกันหมดแล้วเขาดูกันที่การกระทำและผลงานมากกว่าตัวตนว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ไม่ซีเรียสเลยค่ะก็วันนั้นก็ flow flow สบายๆมีความรู้สึกว่า happy มากในวันนั้นก็คือถ้าเราเตรียมตัวมาค่อนข้างดีเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะอันนี้ก็แนะนำเพื่อนนะคะถ้าเกิดว่ารอบสองเปิดก็อย่าลืมเตรียมให้พร้อมนะคะ ได้แน่นอนค่ะเชื่อนันนี่ที่สำคัญมองบวกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะนันนี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่รับชมคลิปในวันนี้นะคะอาจจะได้รับชมได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะนันนี่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแต่ที่สำคัญนะคะ ทุกคนจะต้องมองบวกเข้าไว้แล้วก็วางเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะเพื่อคนที่อยู่กับเราแล้วก็เพื่ออนาคตของเราก็มองบวกมองบวกและมองบวกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับนันนี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย